สวัสดีครับวันนี้จะส่งท่อนพันธุ์อ้อย สี่สายพันธุ์นะครับ อันนี้เป็นสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับเป็นเง่าพันธุ์นะครับ สุพรรณบุรีห้าสิบ อ้อยคั้นน้ำรสกลิ่นสีนิ่งนะครับ มีมานานแล้ว เป็นที่นิยมอันดับหนึ่งนะครับของประเทศไทยนะครับ สุพรรณบุรีห้าสิบ ถัดไปจะเป็น นี่ครับอันนี้สุพรรณบุรีหนึ่งนะครับสุพรรณบุรีหนึ่งก็ เพิ่งรับรองเมื่อปีที่แล้วนะครับเดือนกันยา นี่ครับ สุพรรณบุรีหนึ่ง สุพรรณบุรีหนึ่งกับสุพรรณ ห้าสิบต่างกันยังไงสุพรรณห้าสิบ รสกลิ่นสีนิ่งครับแต่ว่า ลำมันแตกนะบวมปุ๋ยบวมน้ำลำก็จะแตกร้าวแล้วก็ ไอจุลินทรีย์เข้าตรง ตรงที่มันแตกนะครับมันก็จะเป็น เนื้อเนื้อก็จะแดงไส้แดงก็จะ ลดน้ำก็จะ ปะแหลมปะแหลมนะครับก็คือบูดเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนน้ำบูดนี่ ก็เลย มีปัญหานะครับถ้ามันงามมากมันจะลำแตก นะครับ แต่ถ้าเป็น สุพรรณหนึ่ง สุพรรณหนึ่ง จะไม่มีปัญหาเรื่องลำแตก จะเหนียวนะครับเปลือกจะเหนียวตึ๊บเลย เหนียวแล้วก็อวบนะครับลำอวบ ลำอวบใหญ่ น้ำเยอะแต่จะไม่หวานแหลมเหมือนสุพรรณห้าสิบ มันจะหวานนุ่มนะครับหวานนุ่มแล้วก็ลำไม่แตกส่วนการดกเนี่ย ก็คืออ้อยสุพรรณดีๆนี่เองนะครับดกมาก สุพรรณห้าสิบก็ดกมาก แต่หวานแหลมไปหน่อย แต่สุพรรณหนึ่งนี่คือดกมากเหมือนกันแต่จะไม่หวานแหลมแล้วก็ เปลือก จะไม่เหนียวเอ้ยโทษทีเปลือกจะไม่ ไม่ร้าวไม่แตกง่ายถ้าถ้าบวมน้ำบวมปุ๋ยนะครับ สังเกตความอวบนะครับ อันนี้สุพรรณปลูกที่เดียวกันนะครับ ปลูกที่เดียวกันบริเวณเดียวกันให้ปุ๋ยให้น้ำเหมือนกัน อันนี้สุพรรณหนึ่ง อันนี้เป็นสุพรรณห้าศูนย์นะครับ สุพรรณหนึ่งจะไวต่อปุ๋ยต่อน้ำมากกว่า นะครับ โอเคต่อไปจะเป็นอ้อยนางนวลครับ อันนี้เป็นอ้อยนางนวล เป็นอ้อยคั้นน้ำเหมือนกันแล้วก็ควันได้ด้วยนะครับ หวานนุ่มนะครับ ปลูกเพื่อเอาไว้ตัดเอาไว้ตัดรสสุพรรณจะดีมาก อันนี้หวานนุ่มอันนี้หวานปิด ในหน้าแล้งนะถ้า ถ้าอายุอ้อยสักเก้าเดือนสิบเดือนนะโอเคอยู่แต่ถ้าเกินสิบสองเดือนไป มันมัน มันจะพุ่งไปหน่อยความหวานเพราะนั้น เอานางนวลไปตัด นะครับ เอานางอ้อยนางนวลไปตัดความหวานคือผสมกันปุ๊บมันจะความหวานมันจะตกลงมานิดนึงแต่มันจะความหอมจะ ยิ่งทวีคูณเพราะเนี่ยหอมอันเนี้ยหอมกว่าสุพรรณเลย ไม่ใช่หอมก่อสอนหอมคนละอย่างนะครับ สุพรรณหอมแบบหนึ่งนี่ก็จะหอมแบบหนึ่งผสมกันแล้ว แจ่มมาก ต่อไปจะเป็นอ้อยเมอริชาร์ดนะครับ อ้อยเมอริชาร์ดนี่ก็เป็นอ้อย ควันนะครับคั้นน้ำ คั้นน้ำได้ไหมได้ครับแต่น้ำจะดำ มันจะสวยแค่ประมาณ ไม่ถึงสิบนาทีครับมันก็จะคำลงไปนะครับ เป็นอ้อยควันนะครับ นี่ขนแหลมพอสมควรนะ อ้อย เมอริชาร์ด เดี๋ยวให้ดูขน แต่มันเป็นอ้อยกรอบครับอ้อยเคี้ยวกิน อ้อยกรอบ นี่แบบนี้ขน ขนแหลมพอสมควร เมอรี่ชาร์ด นี่ครับได้เป็นหน่ออ้อยแบบนี้อยู่เลยปลูก ปลูกติดแน่นอนนะครับถ้าใครเอาแบบนี้ไปปลูกไม่ติดไม่ต้องมาสั่งอีกนะครับ <laughs> เขาปลูกไม่ติดก็ไม่รู้ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับแบบนี้นะครับ ถ้าปลูกถ้าเอางอกแบบนี้ไปปลูกไม่ติดผมว่า ผมว่าเลิกปลูกดีกว่าเลิกปลูกอ้อยดีกว่า ไม่หาปลูกต้นตะบองเพชรดีกว่าจะได้รอดนะครับ แซวเล่นนะครับแซวเล่นโอเคนะครับถ้าใครสนใจอ้อย อ่าเป็นอ้อยควันอ้อย คั้นน้ำด้วยควันด้วยแล้วก็ อ้อยคั้นน้ำโดยตรงนะครับ แต่หรือเป็นอ้อยคั้นน้ำ ที่เป็นพันธุ์ใหม่นะครับก็สั่งเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สี่ ห้านะครับ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์เดียวกันนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ